สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะคะ มื้อนี้มาขึ้นงานอยู่ท่าแร่ สกลนครเด้อพ่อแม่พี่น้อง กำลังสิเดินทางกลับ
ห่อนแหละล่ะ แต่มีแต่เป่านี่ลองเหมือนกับพี่เราลูกพี่ ยินบ่ แต่มีแต่เป่ากับพี่นี่ห่วย เรื่องนี้แหละออกตัวโยกโยกโยก
มีงานเลยเนี่ย
รู้แล้ว
ถนนดาวเนี่ย ถนนกิ่งดาวผมว่า โปรเซสโปรเซส โอ้ยบอกบอกแล้วผู้ผา นั่น
โอ้ยแนวบางอ่ะแต่มีกับทำบ่มีเนาะ
เบิ่งวิวยามมื้อแลงพ่อแม่พี่น้องเลย ตอนนี้ก็ ใกล้ห้าโมงแล้ว กำลังเดินทางกลับ ฮอดโรงงานประมาณห้าโมงกว่านี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตัวไว้เด้อปิดโค้งไม่ของตัวไว้เลย
มันอยู่มองนอนอ๋อนั่งขอขวดเดียวเอาไปมันครบคนเลยแล้วอ่ะ
ปิดโค้ง
เหลือสี่ขวดสุดท้ายก็เลยจับมาเลย
กินผู้เดียวเลยบาทหมอไปเด็ด
คือคือแดดกับลงมา
นี่แหละเขาติดด่านตัวนี้แหละด้านละสั่งมันเกิน มันของสูงเขาปรับเด้ บ่คือรถใหญ่เด้รถใหญ่ของสูงบ่เป็นหยังเด้มันเขาอัน
มันมีมาตรฐานของมันอยู่
อันนี้ของเจ้าของนี่ต่อต่อไปเด็กต่อเป็นเด็กอีกหน่อย คือกันเด้ เอาจะเรียกผมกลัว เห็นบ่ต้องเขาด้านละสั่งเด้ เดี๋ยวของเขาบ่ได้เขาบังคับเด้ซุ่มใดมีอันหนักน้ำหนักไป นั่งอยู่บนละเฮาละบ่อนจักสิไปทางไหน
เรียบร้อย เรียบร้อยดีเดี๋ยว
เรียบร้อยตาม
ตามลูกเขาเด้อ
แต่ว่ามีทางไปอยู่
ไกลไปหนา
ผมมีทางไปอยู่แต่ว่า
ประมาณนี้นะคะคุณ เอฟ ซี ก็ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ถึงโรงงานก็ประมาณห้าโมงกว่าๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ